สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันเปรมสุดาสันติวัฒนา ฝนฟ้าอากาศประจำวันนี้มากับบทของพัสสิกา พนักงานสาวต้อนรับงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์ ว่าแต่เอ๊ะ คุณชานนท์ผู้จัดการงานวันนี้ของเราหายไปไหนคะเนี่ย ปล่อยให้สาวสวยอย่างดิฉันทำงานตั้งแต่เช้าจนถึงเที่ยง แต่ไม่เป็นไรค่ะ สาวสวยอย่างดิฉันพร้อมเสมอค่ะ ค่ะ ก่อนเข้าชมงานนิทรรศการวันสัปดาห์วิทยาศาสตร์นะคะ เรามาดูสภาพอากาศของแต่ละภาคกันก่อนดีกว่า เรามาดูสภาพอากาศกันก่อนดีกว่าค่ะ ช่วงนี้มีแนวโน้มว่าจะมีฝนตกบ้างเล็กน้อย สืบเนื่องมาจากอิทธิพลของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ปกคลุมทะเลอันดามันและประเทศไทย ประกอบกับกดอากาศ ปกคลุมภาคกลางทำให้ภาคเหนือ อีสานรวมทั้งกรุงเทพและปริมณฑลมีฝนตกเพิ่มขึ้นค่ะ คุณชานนท์ผู้จัดการงานของเราหายไปไหนคะเนี่ย ดิฉันเริ่มคอแห้งแล้วนะคะ ขอน้ำสักแก้วค่ะ ค่ะ ระหว่างรอคุณชานนท์นะคะ เรามาดูสภาพอากาศของแต่ละภาคกันก่อนดีกว่าค่ะ ภาคเหนือฝน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เชียงใหม่และเชียงราย ภาคอีสานฝน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ตกหนักที่หนองคาย ภาคกลางฝน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ตกหนักที่สระบุรี ภาคตะวันออกฝน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ตกหนักที่นครนายก ภาคใต้ฝน หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ อันดามันมี อันดามันมีฝนตก อ่าวไทยมีคลื่นสูงค่ะ ค่ะ เมื่อคืนฝนตกหนัก คุณชานนท์คงจะประสบกับปัญหาน้ำท่วม การขับรถขับราต้องระวังเป็นพิเศษ การขับรถขับราต้องระวังเป็นพิเศษ การไปร่วมงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์ ทั้งที่โรงเรียนจุลสมัยและที่อื่น ต้องระวังมากๆนะคะ คุณมาสายเหรอคะ
นิดหน่อยครับ ที่เป็นวันสัปดาห์วิทยาศาสตร์รถติดมากเลยก่อนอื่นเราไปดูสภาพอากาศกันก่อนเลยครับ ฝนตกบางพื้นที่ ท้องฟ้าปลอดโปร่ง มีเมฆบางส่วน มีแดด ฝนฟ้าคะนองเป็นกระจายเป็นแห่งๆ ฝนตกทั่วไปครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ ไม่ใช่เฉพาะพวกคุณนะคะ ที่เดือดร้อน นักศึกษาอย่างดิฉันก็พบปัญหานี้เหมือนกันค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันกำมราชเด่นศรีชัย มากับบทนักศึกษาสาวสวย วันนี้จะไปเป็นพิธีกรงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แต่ดันตื่นสายซะได้
คุณจะไปไหนคะคุณกำมราช
เกาะไข่มุกค่ะ ดิฉันรับหน้าที่เป็นพิธีกรอยู่ที่นั่น ว่าแต่สภาพอากาศวันนี้คงโอเคนะคะ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนิชนันท์ Rakthai กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับสี่ค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายอาวีหอแป้นอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสี่ครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชิตาพรจิตลังกำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับสี่ค่ะ
ต่อไปขอเชิญคุณครูทิติมา เมธีรักษ์หัวหน้าฝ่ายทรัพยากร บุคคลมอบของที่ระลึกให้กับผู้แสดงค่ะ ขอขอบคุณคุณครูทิติมา เมธีรักษ์หัวหน้าฝ่ายทรัพยากร